สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวเกาะช้าง 3 วัน 2 คืน วันที่ 2 เช้าวันที่ 2 ตื่นเช้าขึ้นมา ก็เจอกับวิวแบบนี้ หน้าที่พักของเรา หลังจากชมวิวตอนเช้าสวยๆกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปหากาแฟกิน อาหารเช้าของวันนี้มีขนมปัง แล้วก็มีข้าวต้มปลา พอทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อย พวกเราก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวกันต่อ วันนี้เราจะไปดำน้ำกัน ยังไม่ทันไปกันเลยนี่ดมยาดมกันใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะแบบว่าวัยนี้แล้วอ่ะต้องพกยาดมยาลมยาหม่อง เดี๋ยวว่าจะกินยาลมซะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะวัยจะ60แล้ว ขอสักเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ
พร้อม กดอัดแล้ว อันนี้จะ70แล้วนะครับเนี่ย โดดอยู่เนี่ย <laughs> หนึ่ง สอง โอ้โห ไป
หลังจากดำน้ำดูปลาสวยๆกันแล้ว ก็ได้เวลาเที่ยง เราแวะพักทานอาหารเที่ยงกันที่หาดศาลเจ้า
หาดศาลเจ้าครับ นักท่องเที่ยวน้อยมาก เกาะคุ้มครับเกาะคุ้ม โอ้โหน้องน่ารักจังเลย เหมือนเกาะหินงามที่หลีเป๊ะนะหลีเป๊ะก็จะเป็นสีดำนะที่นี่ก็จะเป็นหินนะครับ เกาะคุ้มครับ อยู่ไม่ไกลจากหาดบางเบ้านะ อันนี้เป็นหาดมันจะเป็นหินก้อนๆ หินไม่คมครับหินไม่คม
หลังจากไปเที่ยว ดำน้ำ เล่นน้ำกันอย่างหนำใจแล้ว ก็ถึงเวลาต้องกลับที่พักกันแล้ว กลับถึงที่พัก พวกเราก็ไปอาบน้ำอาบท่ากัน แล้วกลับมานั่งชมวิว รออาหารเย็น พออิ่มหนำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหล่าสวก็หมดแรง เตรียมตัวจะไปพักผ่อน แต่ก่อนจะไปพักผ่อน พวกเราเอาภาพน่ารักน่ารักมาฝากกัน